สวัสดีครับ ผมนายศิวกร วงศ์หนู
ผมนายวรรธนะ จันทนเสวีครับ
ผมนายศุภกฤค อินทรพัฒน์ครับ
ผมนายศุภกร พรหมบริรักษ์ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการออกแบบ gearbox นะครับ โดยมีโจทย์กำหนดมาว่าต้องเป็น3 stage 1 compound นะครับ
วันนี้ก็จะเป็นการออกแบบผัง gearbox นะครับ โจทย์กำหนดให้มี3 stage 1 compound นะครับ ให้ power เท่ากับ 3 แรงม้า แปลง 3 แรงม้าให้เป็นวัตต์นะครับ จะได้ 2,238 วัตต์ ความเร็วรอบขาออกเท่ากับ 150 รอบนะครับ ค่า trim value เท่ากับ 10 นะครับ หาความเร็วรอบขาเข้านะครับ จะได้เท่ากับ 15 รอบ เลือกใช้ pressure angle เท่ากับ 20 นะครับ โอเมก้าขาออกจะเท่ากับ 15.708 เรเดียน per sec นะครับ ขาเข้าจะเท่ากับ 1.5708 เรเดียน per sec นะครับ จาก P เท่ากับ torque คูณโอเมก้านะครับ torque ขาออกจะได้ 142.475 นิวตันเมตรนะครับ torque ขาเข้าจะเท่ากับ 1,424.75 นิวตันเมตรนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาหาจำนวนฟันที่น้อยที่สุดใน gearbox นะครับ โดยมีค่า 10 value เท่ากับ 10 หรือว่า FG นะครับ เราจะหาจากสูตรนี้เลยนะครับ ค่า K ของเรานะครับจะเป็น 1 เพราะว่าฟันที่เราเลือกใช้ออกแบบนะครับเป็น full depth นะครับ ซึ่ง pressure angle เท่ากับ 20 ครับ เราใส่ค่าทุกอย่างลงไปในสูตรแล้วเราจะได้ฟัน NP เท่ากับ 16.382 นะครับ แต่ว่าจำนวนฟันที่น้อยที่สุดต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นจำนวนฟันที่น้อยที่สุดเราจะเลือกใช้เป็น n เท่ากับ 17 นะครับ ที่เราเลือก n เท่ากับ 17 เนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงอาการ interference ระหว่างฟันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัว standard DIN 3967 pressure angle 20 นะครับ เป็นตัวที่เราเลือกใช้ในการออกแบบนะครับ โดยมันจะ fix ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งในตารางนี้ครับเขา fix ไว้ว่าโมดูลเท่ากับ 4 tooth width เท่ากับ 30 มิลลิเมตร แล้วก็ fix ค่าจำนวนฟัน ค่า diameter ของเกียร์ diameter ของชาร์ฟ โดยจากตารางนะครับ แต่ตารางนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราจะเลือกใช้ก็คือเริ่มจากฟันเท่ากับ 17 จนค่า max ของมันที่มันมีนะครับ ก็คือฟันจำนวน 100 นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการหาจำนวนฟันที่เล็กที่สุดในแต่ละเคสนะครับ ซึ่งเคสที่เราหาได้นั้นทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 6 เคสนะครับ ใน 6 เคสเนี้ย 10 value ของมันจะเท่ากับ 10 ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เป็นตัวอย่างเดียวที่เราเอายกออกมาคิดนะครับ ซึ่ง จากเคสที่1นะครับ gear ratio ของเราในแต่ละ stage ก็จะเป็น 5 2 1 จำนวนฟันก็ n 2ส่วน n 3 n 2เท่ากับ 90 n 3เท่ากับ 18 n 4ส่วน n 5 n 4เท่ากับ 36 n 5เท่ากับ 18 n 5ส่วน n 6 n 5เท่ากับ 18 n 6ก็เท่ากับ 18 ซึ่งทั้งหมดนะครับ2ตัวนี้หารกันก็จะได้เป็น gear ratio เท่ากับ 5 2ตัวนี้หารกันได้ gear ratio เท่ากับ 2 2ตัวนี้หารกัน gear ratio เท่ากับ 1 ซึ่งพอ3ตัวเนี้ย gear ratio 3ตัวนี้ก็จะเป็น5คูณ2คูณ1จะมีค่าเท่ากับ gear train ที่เท่ากับ 10อันนี้นะครับเป็นการ trial ในการลองหาค่าจำนวนฟันนะครับ จากเคสที่ 1 ที่มี gear ratio ในแต่ละ stage เป็น 5 2 1 ใน stage ที่ 1 เรามี gear ratio เท่ากับ 5 n 2ส่วน n 3เท่ากับ 5 ในตอนแรกนะครับ เรากำหนดให้ฟันเล็กสุดของเราเท่ากับ 17 ที่ฟัน n 3เท่ากับ 17 n 2จะเท่ากับ 85 ซึ่งจากใน catalog standard เมื่อกี้นะครับ n 2เท่ากับ 85 มันไม่มีใน standard เราจึงไม่เลือกใช้ เราเลยมาเลือกใช้ค่าใหม่ที่เป็น n 3เท่ากับ 18 พอเราใช้ค่าที่เป็น n 3เท่ากับ 18 เนี่ย เราจะได้ n 2มาเป็นเท่ากับ 6 เท่ากับ 90 ซึ่งจะมีอยู่ใน catalog standard เราก็สามารถใช้ได้ จากที่บอกว่าทำไมเราถึงใช้ 18 เราจะเริ่มจากคำนวณ n ที่เล็กที่สุดก่อนนะครับ เพื่อหา ค่าที่คุ้มที่สุดในการผลิตหรือการออกแบบคุ้มกับต้นทุนที่สุดนะครับ ยิ่งเกียร์มีค่าเล็กก็จะทำให้ เราใช้ต้นทุนในการผลิตน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stage 2 M2 เท่ากับ M หรือ gear ratio ที่ stage 2ก็เท่ากับ 2 ก็จะทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราลองที่ N5 เท่ากับ 17 เราได้ N4 เท่ากับ 34 ไม่มีในตาราง เราก็เลยไม่ใช้ เราไปกำหนดใหม่ก็ N5 เท่ากับ 18 N4 ก็เท่ากับ 36 ซึ่งมีในตารางเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ stage 3 gear ratio ของมันเท่ากับ 1 เนื่องจากว่า N5 ใน stage 2 นะครับ มันขบอยู่กับ N5 ใน stage 3 มันยังทำให้มีค่าเท่ากัน ดังนั้น N5 เพื่อที่จะทำให้ gear ratio เท่ากับ 1 นะครับ N5 เราเลยเท่ากับ N6 ได้เลยครับ ก็คือ 18 หาร 18 ก็เท่ากับ gear ratio เท่ากับ 1
ใน part นี้จะเป็นการคำนวณแรงของแต่ละเฟืองเนาะทีนี้เฟืองที่2นะครับ ก็จะรับ torque แล้วก็ความเร็วรอบมาจากมอเตอร์โดยตรงเลย ทีนี้ แล้วก็เราก็จะมาหาแรงที่แกน tangential เนาะโดยใช้สูตร 60,000 คูณ power หน่วยวัตต์ แล้วก็ส่วนด้วยพาย แล้วก็ คูณ d diameter หน่วยมิลลิเมตร แล้วก็คูณด้วยความเร็วรอบหน่วย RPM ทีนี้สุดท้ายก็จะได้แรงแกน tangential ที่เฟือง 3กระทำกับเฟือง 2 เนี่ยประมาณ 7.9 กิโลนิวตัน แล้วก็เอาแรง tangential เนี่ยมาใส่แทน pressure angle นะครับ ก็จะได้ ประมาณ 2.8 กิโลนิวตัน แล้วทีนี้ ก็มาหาแรงที่กระทำกับเพลาเนาะ ก็จะใช้สูตร sigma F เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ตั้งให้แรงเนี่ยมันสวนทิศกัน ทีนี้ก็จะได้แรงที่กระทำกับเพลาอยู่ที่แกน x ประมาณ แรงแกน tangential เลย แล้วก็ แรงแกน y ก็เหมือนกันก็เท่ากับแรงของแกน radial โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของเฟืองที่ 3 เฟืองที่ 3 เนี่ย เปิดมาแล้วก็จะใช้ สูตรความสัมพันธ์ของฟันเกียร์กับ ความเร็วรอบ ก็ใช้ n2 ส่วน n3 เท่ากับความเร็วรอบหน่วย RPM ของเฟือง 3 ส่วนเฟือง 2 ทีนี้ก็จะได้มาว่าเป็น 75 RPM พอได้ความเร็วรอบมาแล้วก็มาหาแรงแกน tangential ด้วย สูตรเดิม 60,000 คูณอยู่กับ power ส่วน pi คูณ d diameter หน่วยมิลลิเมตร แล้วก็คูณความเร็วรอบ ทีนี้ก็จะได้แรงแกน tangential มาประมาณ 7.9 กิโลนิวตัน ก็เท่าเดิม แล้วก็ แกน radial ก็จะเอามาใส่ในแทน pressure angle ก็เท่าเดิมเหมือนเดิมครับ ทีนี้จะเป็นฝั่งในส่วนของแรงที่กระทำกับเพลาก็จะใช้สูตร sigma F เหมือนกัน ก็จะได้เท่าเดิมเลย เพราะว่าแรงมันคนละทิศกันอยู่ แล้วก็แกน y ก็จะ เท่ากับแรงในแกน radial ที่ เฟือง 2กระทำกับเฟือง 3 ทีนี้จะเป็นในของ torque ภายใน เฟือง 3 เฟือง 3 เราจะใช้สูตรของเอา F คูณ R ทีนี้ F ของเราก็คือแรงแกน tangential คูณอยู่กับระยะ R ก็คือครึ่งหนึ่งของ diameter เฟือง 3 ทีนี้ เราก็ จะได้ torque ออกมาประมาณ 284 นิวตันเมตร ต่อมาก็จะเป็นเฟือง 4 เฟือง 4 มันอยู่ compound เดียวกัน กับ เฟือง 3 เพราะงั้นความเร็วรอบเฟือง 3 กับเฟือง 4 มันจะต้องเท่ากัน เมื่อความเร็วรอบเฟือง 3 เฟือง 4 เท่ากัน แต่ว่า diameter ดันไม่เท่าก็ทำให้แรงมันน้อยลง เพราะว่าเฟืองมันใหญ่ขึ้น แต่ว่าความเร็วรอบเท่าเดิม ทีนี้เราก็เอา แรงแกน tangential ที่เฟือง 5 กระทำกับเฟือง 4 มาใส่แทน pressure angle ก็จะได้แรงแกน radial มาอีก 1.4 กิโลนิวตัน ทีนี้ก็เอามาหาที่แรงที่กระทำกับเพลาอีกทีหนึง แล้วก็ ได้ว่า แรงที่กระทำกับเพลาเนี่ยมันก็จะเท่ากับแรงแกน tangential เนาะ แรงที่กระทำกับเพลาแกน x จะทำเท่ากับแรงแกน tangential แล้วก็ส่วนที่กระทำกับเพลาแกน y ก็จะเท่ากับแรงที่กระทำกับแกน radial ของเฟืองเกียร์แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหา torque ก็เหมือนเดิมใช้ F คูณ R ก็แรงแกน tangential คูณระยะของเฟืองด้วย R เนาะทีนี้มันก็จะได้ 284.951 นิวตันเมตร ต่อไปจะเป็นเฟืองที่ 5 นะครับ เฟืองที่ 5 ก็จะใช้ความสัมพันธ์ว่า N4 ก็คือฟันของเฟืองที่ 4 ส่วนด้วยฟันของเฟืองที่ 5 จะเท่ากับความเร็วรอบของเฟืองที่ 5 ส่วนด้วยความเร็วรอบของเฟืองที่ 4 ก็จะออกมาประมาณ 150 rpm เมื่อได้ความเร็วรอบแล้ว เราจะไปดูที่ความสัมพันธ์ของ sigma torque ก่อน ด้วยที่ว่าแรงเนี่ยของเฟืองที่ 4 กระทำกับเฟืองที่ 5 ไปทางนี้ แล้วก็ แรงของแกน tangential ของเฟืองที่ 6 กับเฟืองที่กระทำกับเฟืองที่ 5 ไปทางนี้เนื่องจากต้องต้าน torque เนาะก็จะได้ว่า sigma torque เนี่ยจะเท่ากับ 0 แล้วก็แรง tangential ของเฟืองที่ 4 กระทำกับเฟืองที่ 5 คูณกับระยะของเฟืองที่ 5 ก็คือระยะ r แล้วก็จับมันลบกับ แรง tangential ของเฟืองที่ 6 กระทำกับเฟืองที่ 5 คูณกับระยะของ r ของเฟืองที่ 5 ก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า แรงแกน tangential ที่ 4 ทำ 5 จะเท่ากับแรงแกน tangential ที่ 6 กระทำกับ 5 เพราะว่า r ตัด r ก็เป็น 0 ก็จะเหลือแค่แรงของ ที่ 4 กระทำกับ 5 จะเท่ากับแรงที่ 6 กระทำกับ 5 แล้วทีนี้เราก็จะมาดูความคำนวณแรงแกน tangential เนาะ แรงแกน tangential ก็จะใช้เอาความเร็วรอบ มาหากับแรง diameter สุดท้ายก็จะออกมาประมาณ 3.9 กิโลนิวตันเมตร ซึ่งแรงแกน R ก็ใช้ของแทน pressure angle ก็ จะออกมาประมาณ 1.4 กิโลนิวตัน ทีนี้เมื่อเรา เอามาดูที่ แรงแกนเรเดียลของ 4 กระทำกับ 5 กับ 6 กระทำกับ 5 ก็จะเท่ากันเช่นกัน ทีนี้เราก็มาดูที่สูตรหา torque ของเฟืองที่ 5 ก็จะใช้ 60 คูณอยู่กับ power หน่วยวัตต์ แล้วก็ส่วนกับ2พายคูณอยู่กับความเร็วรอบของเฟืองที่ 5 ก็จะออกมาประมาณ 142 นิวตันเมตร ทีนี้เราก็จะมาดูแรงที่กระทำกับเพลาแรงที่กระทำกับเพลาในแกน x จะ จับเท่ากับ 7.9 กิโลนิวตัน เนื่องจากแรงกระทำกับเพลามันจะต้านแรงของแรงแกน tangential ที่มันมาใน 2 แรง ด้วยกัน รูปดังนี้ โอเค ต่อมาในแกนเรเดียลแรงที่กระทำกับเพลาก็จะเท่ากับ0เพราะว่า เฟืองที่ 4 กับเฟืองที่ 6 มันกระทำกับ 5 แล้วมันหักล้างกันพอดี โอเค ต่อมาใน เฟืองที่ 6 เฟืองที่ 6 เนี่ยมันจะมีแรงที่เฟือง 5กระทำกับเฟือง 6 ทั้งแกน radial กับแกน tangential ทีนี้เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนฟัน โดยที่ฟันที่ 5 ส่วนฟันที่ 6 เท่ากับความเร็วของฟันที่ 6 ส่วนฟันที่ 5 ทีนี้จากที่คำนวณมาเราจะใช้ความสัมพันธ์ gear ratio เป็น 1 ก็คือฟันจะเท่ากัน ความเร็วรอบก็ต้องเท่ากัน ทีนี้พอความเร็วรอบเท่ากันแล้ว แรงที่กระทำกับฟันที่ 6 ก็จะเท่ากับที่ฟันที่ 6กระทำกับฟันที่ 5 ก็จะประมาณ 39 กิโลนิวตัน แล้วก็จับแทน pressure angle ก็จะได้ประมาณ 1.4 กิโลนิวตัน ทีนี้แรงที่กระทำกับเพลาก็จะเป็น แรงงานแกน x ก็จะเป็น 3.9 กิโลนิวตัน แกน y ก็จะเป็น 1.4 กิโลนิวตัน เนื่องจากเราจะใช้ sigma Fx แล้วก็ sigma Fy โอเค ต่อไป สูตรหา torque เราใช้ F คูณ R ก็คือ F ก็คือแรงแกน tangential เช่นเดิม แล้วก็ คูณอยู่กับระยะ R ของเฟืองนี้ โอเค ในหน่วยเมตร ทีนี้ก็จะออกมาเป็น 142 นิวตันเมตร ซึ่งก็จะโชว์ให้เห็นถึง มันเป็นอัตราทดลดลงมา 10 เท่าจากที่รับมาประมาณ 1,400 นิวตันเมตร โอเค ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างการ simulation ของ Gearbox นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูการทำงานของตัว Gearbox นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็น Gearbox ที่เป็น 1 compound นะครับ แล้วก็มี 3 stage นะครับ โดยที่มี gear train เท่ากับ 10 นะครับผม ตัวอัตราทดที่เราคำนวณมาจากการคำนวณนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5 2 แล้วก็ 1 นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับว่า ตัวอย่างการทำงานของ Gearbox ชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรากำหนดให้ Output นะครับอยู่ที่ 150 นะครับ จากการคำนวณแล้วเราจะได้ Input อยู่ที่ 15